ดีครับ
สวัสดีแม่ตุ้มค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
นี่หยังคือผีหลอกผีหลอก
โอ
หลอกอยู่ไส้
ยมายังขึ้นกับลูกสาว
เออ
ฮ่าใช่ข่อยกับลูกเพิ่นผู้นั้นท่วงผู้ลูกท่วง
อืม
ลูกท่วงวันนี้ลูกก็จิตอ่อนเนาะเล็กน้อยเนาะ
น้อง
เออ
มันว่าแฝงกันตัวจ้าน้องลิตาน่ะ
ลิต้าน่ะ
มันแฝงบัดนี้มันก็เข้าจิตอ่อนนี่แหละมันบ่
อืมอืม
จ้า บัดนี้ จะท่วงแม่ว่าจะท่วงว่าซั่นแม่ว่าเพราะว่าคนจิตอ่อน
อืม
หนูสิฮู้ว่านะว่าจิตอ่อนพวกนี้มันมักแฝงอยู่แล้วบางเที่ยมันขามหัวเฮาเด้อแม่ง
อ่า
โอ้ผีขามหัว
อันนี้ บางเที่ยมันขามหัวเฮาเด้อเฮาบ่มีแฮงนะแต่เห็นผีเฮายืนสิอย่าแล่นมันสิขามเฮาตัว
เป็นแสงบ่ ที่มันสิโดดขามหัวติ
จ้า ว่ามันโดดขามหัวอีหลีแม่งอันนี้แต่ว่าจิตบ่แข็งอีหลีนี่สิ
ขนคิงลุก
ประมาณตีไหนที่โดนผีหลอกเนี่ยกี่ทุ่มครับ
บอกให้ เขาขึ้นมาหาข่อยหมู่ไปซื้อเหล้าให้เขาเขามาปลุกหนู
อืมอืมอืม เออ
บัดนี้ไปปลุกเที่ยงคืนนี่เข้าตีหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้โหมาตอนนั้นแหละครับ
จังๆเลย
โอ้
แปะตายลูกหั่นแต่ว่าแม่ว่าเป็นหยังเพราะแม่แข็งอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้น้องน้องลิต้าเป็นไข้เหรอครับ
เด็กน้อยเป็นไข้ค่ะเป็นอาทิตย์
โอ้โอ
กว่าพุ่นค่ะ
เป็นบุญพอดีเนาะอยู่ไป
้
คุณครูก็เลยขึ้นมาเบิ่งอันนี้เมื่อไปโรงเรียนคุณครูก็เลยขึ้นมาเบิ่งเพิ่นมาค่ะ
หลอกโดนหลอกอยู่ไส
เออจนได้ไปผูกแขนเอาเลย
จ้าผูกคอต่อแขน
อยู่หม้องใดนี่เห็นผี
ปะโถ
อยู่อันนี้เนี่ยลาวัดน้องตะไคร้นี่ค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
แม่นแล้วเจ้าไปข้างวัดเนาะไปหน้าวัดเนาะ
จ้า ปกทางเที่ยวข่อยเนาะ
คือว่าฝันบัดนี้เอา
ฝันมันฝันว่าเจ้าของเขียวออกเจ้าของก็บ่มีเขียวอยู่แล้วบาดนี้ฝันว่าเขียวออกวันนี้ มาฝันว่าเจ้าของตาย ฝันว่าอันอ้าย กับน้องไฟนี่ อ้ายเพิ่นกับผัวกับลูกกับน้องลิตาน่ะ มึงดู ให้ยืนให้เห็นซ้ำสี่คนหั่นล่ะ ข้อยก็เห็นโลงข่อยอยู่ดิพี่
โอ้เห็นโลงเจ้าของอีก
เห็นโลงข่อยพร้อม โลงสีขาวๆมีนางอิหยังเฮ็ดจังซี่แต่สีขาวบ่มีเงินบ่มีสีทองนี่
เห็น นั่งร่ำ โอ้
ฝันว่าเขียวออกแล้วให้ สามีตัดให้ให้แฟนตัดให้ตัดผมออกให้เมื่อวานนี้เลยฝากไปผูกคอต่อแขน
โอ
อายุเท่าใดค่ะบัดนี้
้
อายุ41ปีจ้ะ
โอ้
เจ้าฝันเห็นโลงโลงศพเจ้าของ
เห็นว่าเจ้าของตายครับเขียวออกแล้ว วันนี้เจ้าคืนของยืนอยู่นี่เห็นได้โบล่ะให้ล่ะ ไอ้พ่อน้องลิต้าให้กับลูกให้
อายุนี่
ว่าอันนั้นผู้เสียผู้อ้ายนี่ยืนอยู่ซื่อ
เออ
ยืนเศร้าอยู่ซื่อ
อืม
ผู้แฟนนะ
โอ
ว่าผู้พี่เอ็นใช่พี่
้
อื
อันยืนเศร้าอยู่ซื่อว่าเป็นหยัง
ม อายุนี่41ย่าง42 แม่นบ่
41
เต็ม
จ้า
เกิดเดือนนี้หรือบ่ดีบ่หรือเดือนใด
ไอ้พี่เกิดวันที่3 ธันวาคม
โอ้40 ย่าง 41ยังไม่41เต็ม
25 25 25
โอ
มันทันเตรียม
้
โอ
ดอก
เทิง้ ฝันเห็นโลงกะ
เห็นฮอดเจ้าของยืนเบิ่งโลงเจ้าของหั่นล่ะว่าเจ้าของตายเทิงไห้แต่ผู้อ้ายบ่ไห้แต่ว่า
เออ อืม
สามคนมีคุณนายโบกับอันตู้ตุ้ยลิตาไห้
อืม
ยัง พี่ตุ่มเอ้ยว่าซั่น
อืม
นี่ล่ะตัวว่าคำนี้
จ้ะ
โอ้ยฝันเห็นแม้กระทั่งโลงตัวเองเลย
โอ้ขอยฝันว่าเขียวข่อยออกเลย ออก ข่อยฝันเห็นฮอดข่อยยืนเบิ่งว่าข่อยตายอยู่หั่นเลย
อืมอันนี้คือแม่น้องลิต้า
พี่อาจว่า พี่อาจว่าจริงขี้หยัง
เจ้าตีตัวใดล่ะ
เรียกกติว่า41 42หนขึ้นหนลง
อืม
แล้วก็
40นี่เนาะ
จ้า
เพราะว่าเห็นโลง คนตายไหมอืม
ศูนย์นั่น ศูนย์นี่ซื้อไว้นะเด้อ
ตัวใด
ตัวไหนครับ
<coughs> ศูนย์สี่ซื้อไว้เนี่ยผู้หญิงสี่ตายศูนย์
เออ
หนเอา
กับอัน
0440
น้องลิต้า
ซื้อแล้ว
มาล่ำมื้อน่ะน้องลิต้าให้9579
579
เออเลขของน้องลิต้า
จ้าอันนั้นก็ของเพิ่นดอก
น้องลิต้ามาหวัดดี FC แน่เด้อ
เอาแม่ เอาแม่หาแม่แล้ว <coughs> สวัสดีพี่
มื้อนี้ออกคู่กับแม่เด้
อันนี้เป็นแม่ของน้องลิต้านะครับผมนะฮะ FC ครับ
บอกเพิ่นไอ้
มื้อนั้นเราบอก579เนาะเจ๊ตุ้มเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าลูก
อ่า
เป็นไข้เลยโดนผีหลอก
<laughs> นี่วะ
ทวงแม่ว่าอย่าทวง
โอ้ไปได้ยินเสียงแล้วแกไปทักอย่างนี้เหรอครับ
อุ้ยอย่างนี้เขาอีหลีพี่ ฮ่าแม่นมาตา อีแม่ผู้ใดเต้นหางบ้านงวกแม่
ผีหลอก
อาด
งวกเบิ่งบัดนี้คนขิงแม่ลุกเลยสาบานฟ้าพาผู้ขาอีหลีจนแม่งวกคนขิงหัวลุก
โอ
ตีนนี่ลุกแม่แล้วมีแต่แนวเดียวผี
้ ผู้บ่เคยเห็นก็บ่เชื่อเนาะ
ปะโทครับผม
แต่บ่ได้เห็นโตดิ
เห็นแต่เสียง
เห็นแต่เสียงฮ่าคักๆเลยล่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
โอ้ส่วนนั้นก็ ไปซื้อแล้วเขาซึ่งซึมอยู่อันนี้
บ่ฮู้เลยว่าติ
จ้า
อืม
บอกตรงรวด
นี่คือ
เมื่อนั้นก็ว่าวันเกิดหมู่ซื่อๆก็เลย
ของน้องลิต้ากับแม่ตุ้ม อืมโอ้วันเกิด
อืม
พากันสังสรรค์กันจักหน่อยนะ
หมู่
ครับ
อ
กินเบียร์กินหยั
ผม
ืม
งนะก็บ่ได้ว่าเมาคักกว่านั้นดอก
ค่ะ
คือแต่น้องลิต้านี่คือได้ยินชัดเจนเลย
โอ้ยได้ยินทั้งเมียทั้งลูกหั่นล่ะจนป่วยอีแม่เสียงผู้ใดว่าซั่น
เออ
อันเนี้ย โอ้จับจับ
จะจับขึ้นเดียว 579 นี่เป็นของ
เออ สู้ๆประมาณเด้ อ FC เด้อ
ลิต้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้า
แม่ตุ้มนี่อายุ41 แม่ตุ้มฝันแม่ตุ้มตีเป็น4042
จ้า
คือฝันเห็นโลงนะครับ FC ครับผมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมจะแปลว่าอะไรเนาะ
แม่น FC คอมเมนต์ซอยในเด้อแม่ตุ้มโดนๆเพิ่นฝันเทียแต่ว่าฝันคิวเนาะ บอกเขาถือเบิดบ้านแต่ยามบอกยามฝันน่ะ
จ้าจ้าน้องสาวน่ะถือเสียละ5-6 หมื่นไปถามโลดผู้ขายหั่นน่ะ
โอ
โอ้
้ งวดนี้เอาดังๆปังๆเด้อเป็นจังไดเนาะว่าป่วยแต่กี้ไข้แน่ล่ะบ่ที่ว่าป่วยน่ะ
หนขึ้นหนลงเอา ครับ
ได้ไปหาหมอบ่
พักเราก็บ่ ไข้แน่แล้วล่ะ
มาขอกระดาษแหน่เด้อ อ่ะ คือน้องริต้าก็เห็นพ่อเพิ่นว่าเพิ่นเห็นผีเนาะ
โอ
อืม้
ยป่วยเป็นอาทิตย์กว่าปู่บ่ได้ไปโรงเรียนจนครูมานำเห็นว่ารถสิงขึ้นมานำแม่ไปหาลูกพอดี
อีหลาไข่ได้บ่ลูก
ไข้อีหลีน่ะ
อีหลาเห็นอีหลีบ่
โอ้ยไปจนไปให้แม่ใหญ่ผูกคอต่อแขนให้
เป็นตัวจังไดเว้าให้ฟังแหน่
เป็นตัวแบบว่าผมยาวยาว หน้าดำดำ
บ่แม่นสิได้ยินแต่เสียงเหมือนได้ยินที่เฮาง่วงหั่นน่ะ
บ่เขาเห็นนี่เจ้าบ่เห็นแต่อีหลา
ที่เฮาง่วง
แล้วเนี่ย
เห็นเออ
ที่แม่น
ลิต้าเห็นยังไงลูก
ซุมจิตอ่อนเห็น
อ้าว ฟังลิตาดูเห็นจังไดก่อน
มันใส่ชุดนางรำแต่ผมยาวยาว แล้วมันบอกว่าแพ้
แฮ่เห็นดิ
โอ้
แท้หั่นล่ะ
บ่ โอ
โอ
อันนี้มื้อ
้ อันนี้
้
คืนมื้อเช้ามาแก้ความฝันแม่ฟังฝันว่าหยัง
แม่ก็บ่มี
ฝันว่า
ที่มาแก้ความฝันอีหล่าตื่นขึ้นมาแม่นั่งนึ่งข้าวอีพ่ออยู่ที่
ฝันว่าจังไดล่ะ
กินกาแฟอยู่หั่น
อืม
ฝันว่า ตอนนั้นหล้าน่ะ อยู่บ้าน ครูแต่เห็นศพ
รู้จักเขาบ่บัด
รู้จักเขาบ่คนที่เป็นศพ
บ่ แต่เป็นผู้หญิง
อ
อุ้ยมาฝันคือเจ้าแท้เจ้
ืม
เอ้ามันสอนแต่มื้อเช้าตาม
ฝันคือแม่อยู่
พ่อน้องลิตาเบิ่งโลด
ผู้หญิงแม่นบ่น้องลิตา
สอ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่อีหล่ะ
สอนมื้อเช้านี่เนี่ยเอื้อยนั่งกินกาแฟ
โอ้ ย
ฝันเห็นศพ
กับอันพ่อน่ะ
โอ
สิ
้
ข้อยก็ฝันว่าข้อยเห็นข้อยให้อ้าย
โตเก่านี่ตัวนี้ ค่ะนี่เป็นความฝัน
โอ้จะตีเป็นตัวไหนครับผมถ้าฝันเห็นศพ
ก็ 40แต่เนาะแม่หญิง
40เหรอครับ
แม่นบ่ แม่หญิงเนาะอีหล่าเนาะ
ผู้หญิงเหรอลูก
อืม
อืม
เด็กน้อยมันสิมักแฝงเด็กน้อยดอกแมว
เออ40
บ้านก็ไปอยู่ข้างอัน
เมน
โอ้ตรงเมียมพอดีล่ะค่ะ
เมรุ
<laughs>
เมียนทางข้อยอยู่เมียมหั่นล่ะ
เอออยู่
ตรงเดียวกันเลยตรงแหม
ตรงข้ามกับเมนเลย เออ
ปากทางเลย
ประตูตรงกันพร้อม
ประตูตรงกันพร้อม
เป๊ะ
โอ้
โอ้ ขนลุกแท้
โอ้ชัดเจนเลยเนาะถึงว่าได้เห็นตลอดเนาะ
เดี๋ยวมีโอกาสขึ้นไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ
ครับ
ต้องไปโพเพโพเพเนาะ
ไปเบิ่งเฮียนเบิ่งโลดเฮียนทางข้อยน่ะตรงแม่นเป๊ะเลยล่ะ
อืม ครับผม
บ้านน่ะ
จ้า
พอดีพอดี
เฮ้ยหลอนครับ
ค่ะขอบคุณแม่น้องริต้าหลายๆมื้อนี้เด้อแบ่งปันความฝันเพิ่นบ่ซื้อดอกเพิ่นฝัน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ